สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่นะวันนี้เอมมี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตนะคะ Toyota Vios นะคะพามาเลือกชมกันเลยนะคะหลายๆคันในคลิปเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้เอมมี่พามาพบกันนะคะกับ สาม คัน สาม สไตล์นะคะสามราคาผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนนะอยากได้ Toyota Vios นะคะแนะนำเลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะมี Toyota Vios ให้เลือกมากกว่า สี่สิบ คันเลยนะคะมีตั้งแต่โฉมเห็บหมานะคะยันถึง Minor Change เลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านไหนสนใจรีบเลยนะคะราคาเนี่ยในคลิปนี้นะเริ่มต้นเพียง สองแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะเปิดที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันแรกกันนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะตัว J สีดำคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นโฉมเห็บหมาน่าใช้งานมากๆนะคะผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน ต่อเดือนเองคันนี้นะเป็นรถปี หนึ่งสอง นะคะราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้รถสีดำนะคะสภาพเดิมโรงงานนะคะเดี๋ยวพาชมหน้าเครื่องก่อนเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างทนมากๆค่ะพี่สำหรับใครที่ชอบนะคะแนะนำเลยนะไม่ผิดหวังแน่นอน Toyota Vios คันนี้นะคะนี่เลยเครื่องยนต์ เดิมๆโรงงานนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะพวกเลขตัวเครื่องเลขตัวถังพวกนี้ตรงกับเล่มชัดเจนค่ะนะคะนี่ดูพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะคานหน้าหม้อน้ำต่างๆทุกอย่าง เดิมๆเลยค่ะพี่นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยงามน่าใช้สุดๆนะคะนี่เลย นะแล้วก็ตัว อ่าของเหลวดูแลให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะนะคะบอกเลยนี่ให้ดูรอยน็อตนะคะน็อต เม็ดอาร์คฝากระโปรงพวกนี้นะคะเดิมๆชัดเจนโรงงานหมดเลยค่ะสภาพสวยงามสุดๆนะคันนี้ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะมีสติ๊กเกอร์ตามมอกนะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานพวกนี้ให้ชัดเจนหมดค่ะนะคะตาปั๊มโตโยต้านะคะแล้วก็พวกรอยเม็ดอาร์คนะคะตะเข็บตามจุดต่างๆทุกอย่างชัดเจนหมดเลยค่ะพี่บอกเลยว่าว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าสวยงามแน่นอนนะคะนี่ ผ่อน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Vios คันนี้นะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะออกรถได้เลยทุกจังหวัดนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทุกจังหวัดเลยค่ะนะคะไฟหน้านะคะนี่เลยไฟหน้า multi reflector นะคะเป็นหลอดนะคะฮาโลเจนนะคะนี่เลยสภาพสวยๆเดิมๆนะคะไฟหน้าไม่เหลืองไม่แตกไม่แตกนะคะ สวยๆป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะสี่ขอไข่วอแหวนหนึ่งเจ็ดห้าสามกรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะ คันนี้เนี่ยได้เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะเป็นล้อขอบสิบห้าค่ะนี่เลยนะคะล้อขอบสิบห้า สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ สีดำเดิมๆโรงงานนะคะรถประวัติเดิมๆเลยนะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะไว้ใจที่เราได้เลยนะคะเพชรยนต์ของเรานะบริการนะเปิดบริการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะเรื่องคุณภาพรถยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอนนะคะเราขึ้นชื่อที่หนึ่งเลยนะคะในย่านมินบุรีนะคะภายในนะคะสวยงามมากๆเลยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านเดิมๆโรงงานมีแอร์แบ็กให้ค่ะนะคะสำหรับตัวเครื่องเสียงเนี่ยนะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะ นี่เลย แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะนะคะแล้วก็ภายในก็เดิมๆโรงงานสวยงามนะคะกระจกตัดแสง นะคะสภาพสวยสุดๆมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะสำหรับกระจกตัดแสงกระจกมองหลังเนาะตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูใบราคาหน่อยค่ะนะคะคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะปี หนึ่งสอง ไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเท่านั้นค่ะพี่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ ห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะคันนี้นะใครสนใจรีบเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ สวยงามชัดเจนค่ะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆโรงงานนะคะนี่เลยเบาะผ้าเดิมๆโรงงานค่ะเบาะสภาพสวยงามนะคะไม่มีรอยรอยขาดรอยยับรอยยุ่ยพวกนี้นะนี่เลย ได้สภาพนี้ไปบอกเลยว่าพี่คุ้มแน่นอนนะคะในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี หนึ่งสอง คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะใครสนใจนะคะอยากมาชมรถตัวจริงนะคะมาลองขับมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะคะเก้าโมงเช้าหกโมงเย็น walk in มาได้เลยนะคะที่หน้าร้านนะเจอเอมมี่แน่นอนนะคะสำหรับตัวด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดด้วยกันค่ะแล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยเดิมๆโรงงาน นะคะไม่มีรอยแตกรอยยับสภาพสวยรอบคันนะคันนี้ปีหนึ่งสองนะคะไม่แสนสี่พันเท่านั้นกับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะเบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกนะคะเบอร์เอมมี่ทิ้งไว้ให้ในไลน์นะคะทิ้งไว้ให้ด้านล่างในแคปชั่นนะคะแล้วก็เบอร์เอมมี่นะ add ไลน์ได้เลยนะคะเป็น add ไลน์เบอร์โทรนะคะพี่ add เบอร์โทรเท่านั้นนะคะ add ไลน์ ไอ ดี จะไม่ขึ้นนะไลน์เอมมี่นะคะชื่อว่าเอมมี่เลยนะคะเป็นเซลล์นะคะที่ปรึกษางานขายของทางเพชรยนต์นะคะอายุงานสี่ปีนะบอกเลยว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนสำหรับใครท่านไหนสนใจนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนทักไลน์มาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะคันนี้นะสุดพิเศษเลยไฮไลท์มากๆนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ไมล์ หมื่นสามพัน เท่านั้นพี่คันนี้นะไมล์ใช้งานเพียง หมื่นสามพัน กิโลบอกเลยว่าได้ Toyota Vios Minor Change เรียบร้อยคันนี้นะคะได้เป็นรถ Minor Change โฉมปัจจุบันแล้วนะคะไมล์ หมื่นสามพัน นะคะราคา สามแสนแปดห หมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ให้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆตัวด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะ นะคะตัวกระจังหน้าด้านล่างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยคือสีดำค่อนข้างสวยงามเลยนะป้ายทะเบียนเก้ากไก่ลอลิงเก้าสองสามหนึ่งกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยค่ะ สำหรับตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะสำหรับตัว Toyota Vios Gen ปัจจุบันเรียบร้อยค่ะนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะแรงม้าเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะคะก็ค่อนข้างกำลังดีเลยนะขับในกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดได้สบายๆเลยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่อืดนะคะพี่สำหรับนี่เลยนะรอยน็อตเบ้าโช้คนะคะน็อตเบ้าโช้คพวกนี้น็อตเดิมๆโรงงานมีแต้มสีแต้มอยู่ นะคะน็อตฝากระโปรง สวยงามชัดเจนค่ะนะคะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยอุบัติเหตุด้านหน้าด้านหลังด้านข้างไม่มีแน่นอนค่ะมาลองชมลองขับนะคะมาตรวจสอบรถได้เลยนะเอาช่างผู้ชำนาญการมาเช็คได้เลยค่ะนะคะเรายินดีนะหรือเอาเลขตัวรถนะคะเช็คตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะบอกเลยว่าทุกคันของเราเนี่ย book service ค่อนข้างครบทุกคันค่ะนะคะตัวฝากระโปรงหน้านะคะตัวแผ่นกันความร้อนพวกนี้สวยงามค่ะรถไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะแผ่นเดิมๆโรงงานพวกนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงพวกนี้นะคะรอยเม็ดอาร์คนะปั๊มจากโรงงานสวยงามชัดเจนนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังแปะอยู่ที่เดิม นะคะพี่ ดูคานหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับตัวคานหน้านะรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะตรงจุดชัดเจนนะคะไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปแน่นอนนะคะพี่เห็นไหมชัดๆเลย นี่แต้มสีโรงงานพวกนี้เนี่ยข้อควรระวังห้องเครื่องใหม่มากนะคะคันนี้นี่ดูแต้มสีโรงงานค่ะ สภาพสวยงามสุดๆนะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนไม่หนึ่งหมื่นสามพันกิโลเท่านั้นนะคะเช็คประวัติได้เลยนะไม่เดิมไม่แท้ไม่กรอไม่กลับแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูกันส่วนตัวล้อกันบ้างดีกว่านะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะคะสีเทาควันบุหรี่นี่เลยนะคะเป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะปี สองพันยี่สิบสาม ได้ยางใหม่เลยทีเดียวพี่นะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม ยี่ห้อดันลอปนะคะยางเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะสามารถขับได้อีกประมาณ สามถึงสี่ ปีเลยนะยางตัวนี้นะคะใครชอบนะรีบเลยคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน สีดำ นะคะคันนี้นะติดกันสาดจากโรงงานตรงรุ่นให้เรียบร้อยค่ะพร้อมกับติดตั้งฟิล์มเนี่ย สี่สิบ หกสิบ รอบคันเลย นะคะกระจกมองข้างนะคะพี่พับปรับเก็บไฟฟ้านะคะนี่เลย ประตูฝั่งคนขับนะคะมีลายพิงโกให้เรียบร้อยนะคะชัดเจนสีชมพูตัดกับด้านในสีดำค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเหมือนกันค่ะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะพี่ พวงมาลัยนะคะหุ้มหนังนะคะสีดำสามก้านทรงสปอร์ตสุดๆนะคะแล้วก็มีตัว multifunction ให้ชัดเจนเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวหน้าจอนะคะคันนี้ติดตั้งหน้าจอจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะนะคะตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะจ๊ะพี่จ๋าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะใหม่มากๆไมล์หมื่นสามเท่านั้นเองนะคะไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะใครอยู่ในละแวกมีนบุรีนะคะหรือสนใจจะมาดูรถมาลองขับมาเลือกชมมาช้อปปิ้งมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีวันหยุดนะคะนะคะตะเลิก อยู่ราชการพวกนี้เราไม่หยุดนะเราทำการทุกวันเลยนะมาแล้วติดต่อเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าเราจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ นะคะสำหรับตัวฝากระโปรงท้ายคันนี้นะคะนี่เลยนะน็อตเดิมๆโรงงานทั้งหมดค่ะสภาพสวยงามสุดๆนะคะแล้วก็ตัวแผ่นนะคะถาดรองพลาสติกนะคะถาดรองด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะคะยางอะไหล่ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์เสริม อ่ายางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงชัดเจนครบถ้วนค่ะพี่ นะได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆมีกล้องถอยหลังจากโรงงานให้นะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีกสองจุดด้วยกัน นี่เลย ไฟท้าย แอล อี ดี เรียบร้อยค่ะสำหรับ New Vios Gen นี้นะคะพี่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ไม่หมื่นสามเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะอย่างที่บอกเลยนะต้องการชมรถนะคะหรือท่านไหนดีกว่านะคะไม่สะดวกมาดูรถนะคะแต่ต้องการจัดไฟแนนซ์ซื้อรถเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านท่านทุกจังหวัดเลยนะพี่บอกเลยนะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ไปรับเอกสารนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะเอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยค่ะพี่นะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์นี่เลยนะคะรถสไลด์มารอรับแล้วนะคะสองคันเป็นไงนะคะเราส่งจริงขายจริงส่งจริงนะคะบอกเลย อ่า มาเข้ารถกันต่อเลยเรามาอีกคันนึงกันมากดีกว่าค่ะสำหรับ Toyota Vios เนี่ยโฉม New เหมือนกันปีหนึ่งเจ็ดคันนี้นะคะพี่ราคาเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวกลางนะคะสีบรอนซ์เงิน นี่เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ Dual วี วี ที ไอ เหมือนกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ของเหลวดูแลให้ใหม่หมดนะคะพี่แล้วก็ตัวเนี่ยดูแต้มสีรอยน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงเป็นอาร์คด้านในพวกนี้สวยงามชัดเจนหมดเลยสภาพดีมากๆนะคะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่นะคะนี่ สวยงามชัดเจนสุดๆ นะคะหรือใครต้องการโทรวิดีโอคอลดูรถแบบบุคคลนะคะ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะบอกเลยว่าลูกค้าซื้อรถกับเอมมี่นะคะได้ความสบายใจแน่นอนนะคะได้ความสบายใจรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะอนุมัติรับรถเลยนะคะจบทุกคันดันทุกเคสเลยค่ะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะไฟหน้านะเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะคะเป็นหลอดนะคะหลอดแก้วปกติเลย พร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวป้ายทะเบียนหกกไก่วแหวนสี่หกศูนย์ศูนย์นะคะกรุงเทพมหานครนะคะป้ายทะเบียนสี่พันหกสำหรับใครชอบเลขมงคลเลขนี้นะคะรีบเลยนะคะป้ายทะเบียนสวยสุดๆสำหรับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเหมือนกันค่ะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสีเทาควันบุหรี่นะคะ นี่ พร้อมยางนะคะปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลยนะคะยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยางใหม่นะคะสภาพดีๆอย่างนี้ใช้งานยาวๆเลยค่ะ นะคะคันนี้นะราคาหน้าป้ายเนี่ยหั่นลงมาแล้วนะคะตอนแรกเนี่ย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะตอนนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะคะพี่เหลือนี่เลยนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะปรับลงมา สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะคันนี้น้ำไม้ใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะจ๊ะผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะใครสนใจรีบเลยนะคะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำสามก้านเดิมๆโรงงานเลยนะจ๊ะพี่เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุค่ะแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะเบาะหนาเบาะผ้าค่ะคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆโรงงานนะคะวาดลวดลายด้วยสีส้มสวยงามสุดๆนะคะพี่ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะนี่เลย กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะแล้วก็มีลวดลายสวยงามนะคะดำตัดชมพูด้านในสุดๆสวยงามมากๆคันนี้ใครสนใจนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวกลางสีบรอนซ์เงินนะคะสีนี้ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะบอกเลยว่าริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ นี่ สันสวยงามชัดเจนนะคะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะจ๊ะพี่สำหรับตัวด้านท้ายนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะแล้วก็โลโก้ตัว E ชัดเจนโครเมียมแท้นะคะพี่ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะ นี่เลยด้านหลังนะคะรอยน็อตฝาท้ายสภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บอกเลยนะว่ารถของเราเนี่ยสามารถขอสำเนารถนะคะไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะรถทุกคัน book service ครบนะคะยางอะไหล่มีให้นะคะถูกข้อมือแม่แรง มีให้หมดเดิมๆโรงงาน จบเจ้าแน่นอนนะคะบอกเลยว่ารถทุกคันของเราสวยคลัดเกตแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ เราไม่ได้มีแค่สามคันนี้นะคะบอกเลยว่า Toyota Vios เรามีเกือบสี่สิบคันนะคะแล้วตัวอื่นๆมีอีกเยอะเลยนะคะเอาติด รถเก๋งรถกระบะนะคะรถครอบครัวรถตู้ นะคะ วี ไอ พี ทุกอย่างเรามีให้ครบหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับใครต้องการคันไหนนะคะรีบเลยนะทักไลน์มาได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะคะบนด้านล่างใต้คลิปนะคะ นะสำหรับที่มีรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ Toyota Vios ทั้งสามคันนะคะสามรุ่นสามสไตล์นะคะสำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจนะคะต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะหรือหลักอยากทราบรายละเอียดการผ่อนนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะนะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะหรือใครอยาก walk in มาที่บริษัทมาได้เลยนะคะที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะมาแล้วติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าเอมมี่ดูแลจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะตอนนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดนะคะสำหรับใครต้องการใช้รถรีบเลยนะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ชมมาถึงตอนท้ายคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตนะคะรถรุ่นอะไรนะคะให้ชมติดตามชมคลิปหน้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ